จากประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในวงการหมอลำค่ะพี่น้องค่ะประเด็นเดือดที่มีการสาดกันไปสาดกันมา แล้วก็สารตั้งต้นเกิดจากเมียฝรั่งท่านหนึ่งได้ออกมาไลฟ์ด่าบอสบอยสิริชัยลามไปถึงบุพการี และ
อืม
เลดี้ท่านนี้เป็น เอฟ ซี ตัวยงของบอสบิ๊ก
อืม
ปัญหาคือว่าบอสบอยสิริชัยเนี่ยแค่ไปส่งกำลังใจให้อดีตภรรยาบอสบิ๊กแค่นั้นเองก็จุดเป็นประเด็นด่าบอสบอยยับเลยทีเดียวบอสบอยก็
อืม อืม
คือเดือดมากค่ะพี่น้องคะเดือดจนสารได้ออกมาตอบกลับทีนี้และหลายคนก็ตั้งตา
อ่า ตั้งตาจับตาดูผู้ใหญ่ฟินแลนด์
จะออก
จะออกมาพูดยังไงถึงประเด็นนี้
ยังไง อ่า
จะออกมาชี้แจงมาเคลียร์ไหม เพราะทุกคนสงสัยว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเลดี้เมียฝรั่งคนนี้ไหม เออแล้วเขาก็จับจ้องไปที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อืม อืม
แล้วล่าสุดสาวไอผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็ได้ออกมาเคลียร์
อืม อืม
มาไลฟ์สดผ่านค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกสิ
อืม
ว่าพูดถึงประเด็นนี้
อ่ะอันนี้นะ
ว่า อ่ะ
ขอเสริมสกูปหนึ่งนะประเด็นประเด็น
อืม ประเด็น
เลดี้คนนี้
อืม
บอสบิ๊กตอนไปต่างประเทศก็คือเมื่อวานเนี่ยเพิ่งลงเครื่องมาเลย
วันก่อนสองสองวันนี้แหละ
วันก่อนเนี้ยใช่แต่ว่าวันนี้เพิ่งลงเครื่องมาเนาะ
เอฟ ซี เห็น
เห็นไปชนแก
ชนแก้วดื่มไวน์ด้วยกันเออแล้วกรี๊ด
้วเออ ใช่แล้วทีนี้มันดูแบบลักษณะคนสนิทสนมคนรู้จักกันมานานกรี๊ดมันออกมาสิคะ
มีความสุขเออ อืม
เออและไม่พอนะยังมีคอมเมนต์ของเลดี้ท่านนี้บอกว่าบอสบิ๊กบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
อืม อืม
นั่นแหละ
ขอบคุณในเรื่องอะไรเออ
อะไรเออ
เอฟ ซี ก็เลยพุ่งเป้าไปทาง
บอสบิ๊ก
บอกบิ๊กว่าสนิทสนมกันมานานหรือเปล่า
อืม อืม
เออ ที่พูดบอกว่าไม่ได้รู้จักกัน เพิ่งมารู้จักกันครั้งแรก
อืม อืม
เออ
อืม
มันจริงหรือไม่
ใช่เพราะว่าแฟนหมอลำทั่วประเทศเนี่ยคือตั้งตารอเลยว่าเรื่องนี้มันคืออะไรโดยเฉพาะ
อืม อืม
เอฟ ซี ทางด้านคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแต่มา
ใช่ ใช่
โยงประเด็นดราม่าให้เขา
ใช่ เขาจับไปที่ประเด็นชนแก้วดื่มแล้วก็กรี๊ดออกมาดังๆค่ะ นั่นแหละ
อืม
เขาจับมาตรงนั้นและออกมาเคลียร์ในครั้งนี้
อืม
ไม่มีการพูดขอโทษบอสบอย เขาจับประเด็นได้
อืม
พูดถึงแอนอรดีอยู่ พูดถึงซอแอนอยู่ว่าทักข้อความเข้าไปหาให้กำลังใจ
อืม อืม อืม
ให้กำลังใจอะไรคะ
อืม
อ่ะ มาฟังกันค่ะพี่น้อง จากปากผู้ยอดฟินแลนด์นะคะ
อืม
อืมใครอยากบอกก็บอกไปซุปมาก็บอกว่าเศร้าหน่ะถือสังคมด่าไปอีกจัดการเดี๋ยวสังคม เอฟ ซี เขาจะจัดการเอง
อืม
เราอยู่นิ่งๆเลิศๆอืม แล้วถ้าใครจะบอกว่าผมอยู่เบื้องหลังของอะไรนี่บอกว่าคิดผิดนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งไปเอามาเลยว่าหลักฐานว่าผมอยู่เบื้องหลังใคร
อืม
อืม
ใครให้ใครด่าใครผมไม่มีทาง
อืม
อืม
ไม่งั้นผมไม่เจริญถึงวันนี้หรอก
อืม
ถ้าวันนี้ผมพูดจริงก็ให้ผมเจริญรวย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 ไปอีกพูดด้วยระดับประเทศระดับโลกระดับนานาชาติเด้อชาติอืมนะครับซึ่งมันมีหลายคนแหละอาจจะคิดว่าใครอยู่เบื้องหลังของอนานานี่ไปหามา
อืม
ฉันไม่เคยไปมี contact ส่วนตัวเลยแม้กระทั่งวันนี้ฉันยังไม่มีเรื่องกันฉันก็อยากให้มันเศร้าจะเป็นทะเลาะกันโดยสูแล้วทะเลาะกันมีแต่คนมีแต่คนภายนอกทะเลาะกันเนี่ยคนภายในไม่รู้เรื่องเป็นอะไรกัน
อืม อืม
คนภายในก็ยังบูนะครับซึ่งซึ่งผมก็ส่งข้อความไปหาพี่แอนอรดีแล้วว่า
อืม
พี่น้องส่งกำลังใจให้นะอีกอย่างน้องเข้าใจพี่ทุกอย่างแล้วก็ส่งกำลังใจพี่แล้วก็มาแจ้งเจตนาและจุดประสงค์ว่าน้องไม่ส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้บ่ได้มีส่วนในส่วนเสีย
อืม
อืม
กับตรงนี้
อืม
อืม
เห็นทะเลาะกันน้องก็บ่สบายใจแต่ว่า
อืม
อืม
มาแสดงความคือส่งไปเลยว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจแหละว่าเราไม่มีผลกับอะไรกับเรื่องนี้นะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้คือ
แสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม
ผ่านสินะ
อืม
อืม
ถามมาเรื่องนี้ข่อยก็บอกอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของข่อย
อืม
อืม
แต่ว่า เอฟ ซี ข่อยกระไรนี่นะฮะข่อยก็ต้องตามมาใช่ป่ะพี่น้อง
อืม
อืม
ข่อยบ่ยานดอกทั่วหลอกทั่วโลกพออย่างไรข่อยไม่รู้ใจเมียข่อยบ่ข่อยไม่ได้อยู่เบื้องหลังกันไปทั้งสิ้นถ้าข่อยอยากได้หรอกข่อยบ่ใส่ผู้อื่นด่าดอกข่อยได้เลยแต่ก็หูอยู่
อืม อืม
ถูกไหม เอฟ ซี ว่าไหมเอาคนอย่างคุยว่าฟินแลนด์นี่ถ้าจะด่าใครนี่ไม่ใช้ใครเป็นเครื่องมือ
อืม
ไม่เหมือนคนไม่เหมือนใครคนอื่นหรืออะไรอะไรแล้วแต่เขาฉลาดใช้คนอื่นใช้เป็นเครื่องมือแต่ว่าผมไม่ฉลาดผมด่าเองเลยถ้าอยากด่าใช่ไหมครับ
อืม
ไม่เคยส่งเสริมให้ใครไปด่าใครนะถ้าอยากด่าโพสเองเลยอย่างที่เห็นนั่นแหละ
อืม อืม
อืม
อืม
แม่นบอก
อ่ะคือจากไลฟ์นี้ทุกคนที่หลายๆคนน่าจะได้เข้าไปชมเข้าไปฟังกันแล้วเนาะประเด็นคือว่าบอสบิ๊กเนี่ยไม่เคลียร์ในเรื่องของหนึ่งเลย
อืม ไม่มีชื่อบอสบอย
การออกมาขอโทษบอสบอยสิริชัย เพราะคนที่โดนด่าคือบอสบอยสิริชัย
ใช่ แต่การพูดในนี้มีแต่แอนอรดี
บอกว่า ใช่ ใช่ บอกว่ามีแค่การส่งข้อความไปให้แอนอรดีเท่านั้น
ทักมาหาแอน อืม
อืม
ทุกคนก็เลยพุ่งเป้าไปว่าบอสบิ๊กไม่เคลียร์มีปัญหาอะไรกับบอสบอยหรือเปล่า เขาก็ยังสงสัยว่าอยู่เบื้องหลัง
อืม
นี่แหละตามที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่ามีหลักฐานก็เอามาพูดดิพูดสิว่า
อืม
เออ
อืมอืม
อยู่เบื้องหลังเลดี้เมียฝรั่งคนนี้ไหม
อืมอืม คืออันนี้คือเซาไอก็ได้ลงคลิปไปบ้างแล้วเนาะ
อืม
ก็มีคนมาคอมเมนต์ในช่องเซาไอเหมือนกันว่าคือสิ่งที่ต้องการจากบอสบิ๊กก็คือมาเคลียร์ว่ามันเป็นยังไง
อืม อืม
หนึ่งเขาเป็น เอฟ ซี คุณ เป็น เอฟ ซี ตัวยงด้วย
อืม
เออ มีการด่าอะไรต่างๆเนี่ย คุณก็สนับสนุนภาพลักษณ์ก็เห็นว่าคุณสนิทสนมกัน และก็มีการถามเข้าไปด้วยนะ
อืม
มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามเข้าไปในไลฟ์ แล้วที่ชนแก้วหัวเราะกันมันคืออะไร
อืม
บอสบิ๊กเองก็ตอบแบบไม่เคลียร์
อืม
นั่นแหละ
อืม
ทำไมถึงตอบแบบไม่เคลียร์ไม่อธิบายชัดเจน
ไม่อธิบายให้ชัด
อืม
อืม นี่แหละ
หลายคนก็เนาะอยาก
หลายคน อืม
คือเขาก็รอบอสบิ๊กนั่นแหละว่าจะออกมาเคลื่อนไหวยังไงเพราะทางด้านสองคนเนี่ยคือเขาก็จบและทางด้านบอยบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีเพราะฉะนั้นคนที่คือเอาจริงมันก็อย่างที่แกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเขาแต่อย่าลืมว่าเขาเป็น
อืม
เอฟ ซี ตัวยงของคุณ
อืม
แล้วหลายๆคนเนี่ยก็เพ่งเล็งไปที่ตัวคุณ
อืม
เออคุณก็ต้องออกแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสำคัญเลยมันมีภาพอย่างที่ว่าแหละว่าคุณกับเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะสนิทสนมกันไปชนแก้วกันเจอกันที่ต่างประเทศแบบนี้
อืม เหมือนไม่ได้เจอกันครั้งแรกเนาะ
อืม
อืมเอ
แล้วมีการคอมเมนต์บอกขอบคุณกันสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้
อืม
เอฟ ซี ทางด้านบ้านฮักของบอยบอยศิริชัยเองเนี่ยก็คือเดือดละอะเดือดไม่พอใจอืม
อืม อืม เดือด แล้วทุกคนก็พูดบอกว่า คุณบอกว่าไม่สนับสนุนคนนู้นคนนี้ไปด่าคนนู้นคนนี้ใน
อื ม อืม
เออ ที่ให้กำลังให้กำลังใจแพรวพราวหรือคุณเป็นอ่าเป็นคนลิ้นสองแฉกจริงหรือแทนแบบบอยเออ
อืม อืม อันนี้คอมเมนต์ใช่ไหม
อันนี้คอมคอมเมนต์
อืม
คอมเมนต์จากอ่าคลิปวิดีโอไลฟ์สดเมื่อกี้ที่วิวันฟินแลนด์ได้พูดชี้แจงเออ
อืม อืม
คุณต่างหากที่ลิ้นสองแฉกไม่ใช่บอยค่ะ
อืม อืม
ภาพมันฟ้องเห็นเห็นอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง
อืม
จากคอมเมนต์นี่ เนี่ย
เห็นไหม
มันเยอะมากแฟนคลับนะ แฟนคลับ
อืม
เอ บี แฟนคลับทั้งประเทศเขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำสิ่งนี้แล้วเขาก็เลยจับตาไปที่วิวัฒน์ฟินแลนด์ทำไมไม่พูดให้เคลียร์ให้ชัดหน่อย
อืมอืม ใช
ทำไมไม่มีการพูดถึงบอยศิริชัยเลย
่ อืม
เออเขาก็เลยสงสัยอยู่ว่าคุณมีปัญหาจริงๆใช่ไหม
อืม อืม
คุณไปเป็นแบ็คหลังให้กับเมียฝรั่งคนนี้จริงๆหรือ
อืม อืม
เออ
ก็คือบอกแค่ว่าไม่เกี่ยวข้องแต่ยังไม่พูดแบบให้เคลียร์ให้ชัดเป็น
อืม อืม
ช็อตช็อตฉากฉากๆนะคือแค่บอกว่าไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ได้มีการพูดถึงอดีตภรรยาบอกว่าเออยังมีการบอกว่าอย่าไปหลงกลแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
เอออะไรคือไปหลงกลใคร
อืม เอออย่าไปหลงกล
มันไม่ใช่การหลงกลเพราะว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ดีๆเนี่ยก็มาหยิบประเด็นเนี้ยไปด่าซึ่งเขาเรียกว่าด่าไม่สมเหตุสมผลด่าไม่ดูตาม้าตาเรือมากกว่า
อืม ใช่ อืม เออ เขารู้กันว่าคุณด่าแพรวพราวมาหนึ่งปีเต็มๆหนึ่งปีกว่าที่มีปัญหากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขารู้มา
อืม
แต่คุณไม่ควรเอาคนอื่นมาด่าแบบนี้พาดพิงแบบนี้
อืม อืม
มันก็เลยทำให้ศิลปินที่คุณรักเสื่อมเสียอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฟนคลับเขาก็เยอะ
อืม
บางคนเขาก็ไม่เข้าข้างผู้หญิงคนนี้ที่ทำตัวแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเออเฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลำบากใจแห้งค่ะพี่น้อง
จ้ะ อืมใช่ อ่ายังไงก็เราต้องติดตามกันต่อไปว่าเนี่ย
อืม อืม
เอฟ ซี ทางด้านบอยบอยศิริชัยเองเนี่ยไม่โอเคแล้วเนี่ย
อืม
คือเขาต้องมีการเรียกร้องเพิ่มเติมแหละว่าบอสบอยบิ๊กเนี่ยต้องออกมาชี้แจงอะไรเพิ่ม
อืม ไม่รู้ว่าจะจบเป็นยังไง กันยังไงเนาะ
ใช่ใช่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยว
อืมแต่ตอนแต่ตอนนี้สาวไอพูดถึงก่อน บอสบอยกับซอสแอนได้บอกว่าอโหสิกรรมให้ผู้หญิงคนนี้แล้วนะเออมาดามฝรั่ง
จ้ะ อืม อืมอืม
คนนี้แล้วนะ
อืม
อโหสิกรรมเพราะได้ด่ากลับไปแล้ว ก็เลยเออพอกันเถอะแยกย้ายกันเออซอแอนก็
อ่า เออเขาคือผู้เจริญแล้วจ้ะ
เออเขาพูดเจริญแล้วมีพูด
ไม่มีไม่เหมือนใครบางคนที่ตามด่าทั้งปีทั้งชาติเนาะอืม
อืม อืม
อ่ะ
พี่น้อง
จ้ะ โอเคสำหรับถ้ามีอะไรอัปเดต
อืม
เราสองคนจะมาอัปเดตที่นี่ก่อนใครค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ